สวัสดีครับพบกับผมแอดคนเดิมช่องลุยกลางตะวัน วันนี้ตื่นขึ้นมามาดูหน้าบ้าน หน้าบ้านหมอกลงจัดมากวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหมอกเยอะขนาดไหน ตามแอดไปเลยครับ นี่เลยมาดูหมอกโอ้หน้าบ้านแอดนี่หมอกลงจัดมากครับวันนี้ครับ ดูไอ้ด่างมันเดินชมหมอก นี่เลยครับหมอกนะครับ ไม่ใช่ฝนนะครับเนี่ยโอ้ยลงสลัวสลัวลงต่ำมากครับวันนี้ลงต่ำมาก บ้านเนี้ยนี่ลงต่ำมากเลย มีหมอก ไม่ใช่ฝนนะครับนี่หมอก นี่บรรยากาศบ้านทุ่งครับ บ้านนอกคอกนา หัวไร่ปลายนา นี่บรรยากาศยามเช้าก็จะประมาณนี้ ชมวิวชมหมอกครับอยู่ใต้ต้นมะม่วง นี่เจอลูกมะม่วง ชมลูกมะม่วงด้วย โอเคไอ้ด่างชมหมอกไอ้ด่าง นี่ นี่แหละครับวิวบรรยากาศหน้าบ้านแอดตอนเช้าๆอากาศจะดีประมาณนี้นะครับ เนี่ย ฝนไม่ตกมาหนึ่งวันแล้ว แต่หมอกลงเยอะนะ นี่ครับ โอเค ถ่ายให้ดูแล้ว บรรยากาศ ชมหมอกชมหมอกนู่นลิบๆขาวโพลนไปหมดเลยครับ นี่หมอก โอเค คลิปนี้ถ่ายให้ดูหน้าบ้านตอนเช้าๆ Good morning อากาศยามเช้าก็จะดีมากมากครับหน้าบ้านนะครับต้องอากาศดี คืออยู่นี่ก็ไม่ต้อง innocent นะครับ ให้มันมากอยู่แบบสบายสบายบ้านเราเนี่ยเงียบสงบอากาศดีครับ สูดอากาศให้เต็มปอด โอเค แอดเปิดร้านแล้ว ตอนนี้ก็จะไปทานข้าวก่อน